แนะนำตู้ฟักขนาด ห้าสิบหก ฟองนะครับผม ถ้าหงายฝาขึ้นนะครับผมก็จะเห็นตัวโครงใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นขดลวดฮีเตอร์นะครับทำความร้อน แล้วก็จะมีตัวพัดลมระบายความร้อนกับกระจายนะครับ อันนี้จะเป็นตัววัดค่าความชื้นครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับผม ตัวนี้เป็นสายไฟส่งไฟไปยังมอเตอร์พลิกไข่นะครับ ตัวเครื่องก็จะพลิกไข่ให้ auto ทุกๆสองชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์แล้วก็ถาดพลิกไข่ครับ สามารถวางไข่นกแบบไล่ลำดับไปเล็กสุดนะครับผม แล้วก็ไข่ไก่ ไข่เป็ดนะครับ ส่วนไข่ห่านสามารถฟักได้เช่นกัน แต่ว่าจะต้องวางช่องเว้นช่องนะครับผม เพราะว่าไข่จะใหญ่แล้วก็ดันกันครับ ก็จะมีตัวตะแกรงนะครับผม ถึงว่ากำหนดใกล้ฟักนะครับ เราสามารถยกถาดพลิกไข่ออก แล้วก็นำไข่วางไว้ที่ตะแกรงได้เลยนะครับ ด้านล่างมันจะเป็นล็อกสำหรับเติมน้ำเพิ่มความชื้นนะครับผม สามารถเติมได้ที่รูนะครับ จะอยู่มุมของเครื่องนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลย